สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ เพียวบิ๋มเดินทางไปเล่นลีกตุรกีแล้วนะครับ ร่วมทีมซาริเย่เช่นเคย เช้าวันนี้เวลา สิบนาฬิกาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพียวอัชราพรคงยศและบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีสองดาวตบ ทีมชาติไทยออกเดินทางไปที่ประเทศตุรกี เพื่อร่วมทีมกับซาริเย่เบเลดิเยสปอร์ในการแข่งขันเตอร์กิสวอลเลย์บอลลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สองดาวตบสาวไทยย้ายไปเล่นลีกตุรกีตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับ และสามารถพาทีมจบอันดับที่ สิบเอ็ด ของลีกตุรกีนะครับ จากทั้งหมด สิบสี่ ทีม รอดตกชั้นไปได้ และหลังจากจบภารกิจกับสโมสร ทั้งคู่ก็ได้เดินทางกลับมารับใช้ทีมชาติในการแข่งขันฤดูกาลทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก่อนที่ซาริเย่ต้นสังกัดของทั้งคู่นะครับ จะประกาศตั้งแต่ในช่วงซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับว่า สองดาวตบสาวไทยจะยังคงอยู่ร่วมทีมต่อในฤดูกาลหน้า โดยอัชราพรทำแต้มรวมทั้งฤดูกาลทำไป สามร้อยสี่สิบแปด คะแนน ทางด้านบุ๋มบิ๋มชัชชุอรทำไปทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบ คะแนนนะครับ สำหรับซาริเย่เบเลเดียสปอร์จะเริ่มลงสนามเกมแรกในการแข่งขันคูป้าวอลเลย์บอลตุรกีครับนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ด้วยการพบกับโบลูเบเลเดียสปอร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ ส่วนทางด้านนะครับว่าเราจะได้เห็นเพียวหรือว่าบุ๋มบิ๋มลงสนามหรือไม่นั้นต้องรอลุ้นกันนะครับ ส่วนเตอร์กิสวอลเลย์บอลลีกจะลงสนามเกมแรกด้วยการออกไปเยือนซิกอต้าช็อปนะครับในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับ เราก็ต้องมารอลุ้นผลกันนะครับว่าสองสาวดาวตบจากทีมชาติไทยนะครับ เพียวกับบุ๋มบิ๋มจะทำผลงานได้ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ไปชมบรรยากาศก่อนเดินทางนะครับของน้องเพียวแล้วก็บิ๋มนะครับ มีครอบครัวทั้งสองคนมาส่งที่สนามบินอย่างอบอุ่นเลยนะครับ ก็ตามเชียร์น้องต่อไปนะครับสำหรับพวกเราชาวไทยแล้วก็ เอฟ ซี ในช่องเรื่องของผม by ช่างยอดทุกคนนะครับ ก็ขอให้กำลังใจน้องๆนะครับ น้องเพียวน้องบิ๋มนะครับ เก็บประสบการณ์เพื่อที่จะมาพัฒนาทีมชาติไทยนะครับ ให้ แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพื่อจุดหมายและเป้าหมายหลักในการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆ และเป็นกำลังใจให้ช่างยอดด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ